ສະບາຍດີ ໃນກໍລະນີມື້ນີ້ ດອກຟ້າຄຶດຢາກກິນຊີ້ນຈຸ່ມ ເຮົາຕ້ອງເຮັດຊີ້ນຈຸ່ມໃນແນວຂອງດອກຟ້າ ປະ ໄປເບິ່ງ ແຕ່ເຮົາຢາກກິນຊີ້ນຈຸ່ມ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງຫາອຸປະກອນ ຄືຜັກ ຫຍ້າ ຂ່າ ຫຸ່ນ ຊີ້ນ ອີສັງຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ໄປ ໄປຫາ ໄປ ວັດຖຸດິບຂອງເຮົາກໍມີຢູ່ຫຼັງບ້ານ ໄປ ດິບຂອງເຮົາກໍມີຢູ່ຫຼັງບ້ານ ດຶງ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 ໄປ ມີຫຼັງບ້ານ ໝາກເຜັດ ເອ ມີຜັກ ຜັກຂົມກັບຜັກບົ່ວ ຜັກຂົມກັบຜັกບົ່ວ ມາ ມາຕັດ ໂດยลูก มา มาตัดผักบัวสิ ขม นี่ผักขม ผักบัว โอเค เดี๋ยวมันเดี๋ยวผักบัว เก็บใส่กระตา ได้ผักบัวแล้วไปเอาผักบัวละพาไป โอ้ ตะเวนกำลังขึ้นตอนนี้ ประมาณแปดโมง อู้ เอาหมักซุกินี่ก่อน หมักซุกินี่บ้านเฮาข้อยบ่ฮู้เอิ้นหยัง มันบ่มี มี ก็เด้หมักซุกินี่ มาพี่ลูก มาพี่ มีผักบัวละพาสบาย ตาย ปกติมันเฮากินเนี่ยมันแพงได เขาขายเจอกำหนึ่งสองดอลสามดอลเนาะลูกเนาะ
ฮะ
ไอ้แท่นสิเก็บหยังซอยแม่ ไอ้แท่นก็อย่าไปบังกล้องแม่ล่ะอันเดี๋ยวกล้อง อีเอาไปใส่ เอาไปใส่ให้แม่แหน่ เบิ่งเอาอันนี้ไปใส่อันนี้ แม่มัน เอาผักบัวละพาไปใส่ อือฮึ เอาบ่ผักหอมปลอมลูก
ฮะ เอา
ผักหอมปลอมก็เอาบ่
เอา มาแกงตะยุ
ผักหอม โอเค
เอาให้
แทนตะลูก เอาไปใส่ให้แม่หน่อยไหมลูก
ฮะ
เอาไปใส่กระตาให้แม่
อืม
พาต่างพาพาออกมาหลินเลยอ่ะ
ตั้งให้ไง
อันนี้มักเพชรมักเพชรเขาก็เอาวะลูกตาลาเก็บมักเพชรให้มัมมี่เนี่ย
กินมะเขือกินเชียนี่บอ
โบอันนั้นไม่ใหญ่เอาไว้เห็ดแนวโบเบ็ดเลยลูกไม่ใหญ่เอาไว้เห็ดแนวไว้ปลูกมืออื่น เออปีหน้ามาพี่ลูกมา ไปเก็บผักกาดนะแม่
นี่ ไปเก็บมะเขือ
เออเออไปไปเก็บมักเลนทาราไปเก็บมักเลนลูกแนวลูกหมักทาราหมัก
มันแข็ง
มันแข็งไอแทนบ่มักกินมักเลนดิบทารามักกินมักเลนดิบ
มันแข็ง
อืมทาราโอ้ยงุบเข้าปากนี่
กินลอง
แซ่บบ่ลูกลูกข่อยแปลกได้มักกินมักเลนดิบ
ขมขม
ผู้น้อยหักแต่ทาราไอแทนว่ามันแข็งเนาะลูกเนาะมัก
ขม
เออไอแทนมักกินตัวสุก
ขม ขม
อือฮึไปมาทางพี่ลูกมานี่มะเขือใหญ่ไม่ใหญ่เอาไว้เอาแนวปีหนาเอาไว้ปลูกปีหนา
อาจารย์
เครือหมักถั่วเครือหมักถั่ว
อาจารย์
สวรรค์หลังบ้านเฮา
อยากกินหมักถั่วเจ๊
เย่มาหอดไฮไลท์เฮาแล้วผักกาดอู้เบิ่งอีแม่หาแนวนี่
ฮะ
ไอ้แทนจับให้แม่ไว้
จับ
จับกล้องให้แม่แน่จับกล้องให้แม่แน่อื้ออืออ่าฮะลูกถือไว้เด้อโอเคแม่กันนั่นก่อน one two three อ่ะอือ
มา
อ้าวอือฮึเออแทนถ่ายแม่เด้อแม่สิตัดเด้ออ๋อนี่เอาเบิ่งผักนี่ลูก
ฮะ
ผักกาดเท่านี้เออเกิดทุก
พา
อย่าง
พา
บ้านเฮาก็ปลูกไว้กินเองก็ดี
พาอาจารย์ตัวเอง
อืมเทือนถ่ายตัวเอง
อาจารย์เห็นยัง
อันเดได้มาแล้วผักกาด
อา อาจารย์ตัวไหน
ผักกาดเอาแทนถือจังแม่เอาบ่หลายเอาสำเฮากินนี่จมสองมือลูกจมสองมือทาราเดเอาไปใส่อันเอาไปใส่ขู่ให้แม่เด้อเอาไปใส่อันนั้นให้แม่มามีเด้อ
ถ่าย
ไปใส่อันให้แม่
อาจารย์ถ่ายก่อน
อ๋อฮะ
อีแม่อย่าบังไหน
อย่าบังบ่ลูกอู้อ้าวทารานี่ตัวนี้ลูกของทาราทาราถือเอาไปจมเอาสองอันเอาไปใส่เอาไปใส่กระตาให้แม่ไว้ไว้เอาไปใส่กระตาให้มามี่แน่
ที่ตัว
ซีนดาดของเฮามั่นใจ คุณภาพ
ทำนักเห็นหยัง
อือฮึมั่นใจคุณภาพได้จ้า
ให้
อึดอึด
ให้อาจารย์ตัวเอง
นี่งามเนาะ
บุญยาม
งามแหละ
บุญยาม
ผัก ออร์แกนิกของเฮาอุ้ยแม่อยากได้ตัวมันเป็นซอมลูกอู้มันช่วงสีหวานตัวมันต้นใหญ่อึด
มันชื่อวันบอ
อันสีหวานซอมติติง
อีอี
โอเคอ่ะไปไปเอาผักอันนะ
ฮะ
เอาเอาไปใส่เอาไปใส่ขู่อันเอาไปลูกยางเอาไปใส่มายังนะไปอือฮะอันนี้ก็คือสวรรค์ของลูกข่อยออกมาแล้ว
มา มาแก
อู้หมักแตงเอาปิดหน่อยลูก
เย่
มันใหญ่เลย
เย่โอ้
อืออือเบิ้งแม่ไปเอามีดมาซอยถ้าจักหน่อยจะเอามีดก่อนแตงใหญ่อาจารย์จับเอาลูกแม่สิปาดให้ไว้ไว้
วันโอ้
อือ
โอ้
<laughs> เย้ปินมาเบิ่งแม่ดู
เย่
เย้ได้แล้วหมักแตง
ชาไชน่า
แตกใส่หนาโอเคปะอันนี้มีหมักบวบลาวนำ
มีหมักแตงใหญ่ผม
แน่นอน หมักบวบลาว
หมักแตงผ
หมักบวบลาว
ม
ดอกตาเวนยังไม่เป็นปะลูกเอ๊ะทารากินผักเลยโอ้โอ
กินผัก
กินผักแล้วอ่ะเอามาใส่โอ้เด็กก็พอแหละสำนี่ครบหมดเลยเอาใส่เออทาราเอาใส่ลูกอืมผู้นี้แห่งได้เวียกค่ะมา
พ่อแม่หมักแตงเนี่ยมากิน
ดอกดาวเรืองงามงาม
อยากกินหมักเกรบ
ไปกินหมักเวบ
หมักแตง
อันนี้หมักองุ่นขางเฮือนเฮาคือเก่า
อาจารย์อยากกินหมักเกรบ
หมากองุ่นข้างเฮือน
อาจารย์อยากกินหมักเกรบ
อือฮึอือฮึมันหน่วยใหญ่ได้ปีนี้ปรากฏว่า
มันบอยง่าย
หน่วยใหญ่ขึ้น เอาไปเฮ็ดเหล้า
บ่ได้แล้ว
ไปเฮ็ดไวน์แนวแม่อีแม่
อาแค่นก
ไปเฮ็ดไวน์แนวอีแม่มัก
อาแค่นกได้
โอ้นกหนูมากินมันเบิดเลยนี่นกหนูหอกก็เห็นเต้นตายมามันนี่ผักเซนารีผักเชอรี่ผักผักตั้งสายตั้งสายบ้านเฮาหอมหอมปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยถึงว่าอันถึงว่าหิมะตกลงมามันก็บ่เป็นหยังปีหน้ามามันก็ขึ้นคือเก่าอันนี้หมักเชอรี่ลาวนี่เห็นบ่เชอรี่ลาว <laughs> นั่นลูกเนาะเอาเชอรี่ลาวแทนจากลองกินมึงบ่เชอรี่ลาว
จะกินบงบงเกือบออกแล้ว
เกือบออกแล้ว
โอ้
ตัดปนกันเบิดมันก็หอมสำนีกับบักหอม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 อันนี้เอาใบอ่อนมันมันกินได้อยู่บ่หอมเด้หอมเด้
หอมหยัง
หอมผักตังสาย
ฮะ
หอมผักตังสาย
โอ้แล้วฉันบอกบอกบอก
เอาลองดมจังหน่อยเบิ่งแม่แทนมาลองดมเบิ่งดูเอามายับมาพี่ยับมาดมเบิ่งดู
อืม
แทนว่าเป็นอะไรโอเคบ่
โอเค
โอเคอยู่โอเคไปอันเดี๋ยวเขาก็เอาไปปนกันหลายอันหลายแนวทาราเด้ดมมึงดูลูกโอ้เป็นอะไรลูกไอแทนบ่ใส่เกลืออีกแล้ว
อาจารย์คือบริษัทเกิบ้
ไปอันเดได้มาแล วผักตังสายผักตังสายไปไปเบิ่งต่อมีผักหยังอีกที่ให้เฮากินย่างลูกคอยมักเฮ้เฮ้บ่ลิ้นขี้ดินหลายเด้อมักหลายขี้ดินไอ้แทนใส่เกิบนะลูกอันเดน้องแฮงบ่มักบ่ให้ใส่
บริษัทเกิบ
บ่ใส่เกิบหมากแตงแรงฤทธิ์หมากบวบหน่อยนี่โอเค
อยากกิน
มีไงเราสิแกงเห็ดเราสิเอาไปใส่อยู่
อานักเวท
เดคอมโพสเออเออมันเป็นเขาเอิ้นพุ่นพุ่นชีวภาพเฮากับหญ้าต้นหมอกต้นไม้เห็นแหละตีขอบมามาปะไว้ในนี้มันลง อันเดเฮาก็แล้วกับการเก็บผักของเฮาก็มีผักตั้งสาย ผักกาด ส้ม ผักบัว ผักบัว แล้วก็ แล้วก็ผักขม หมาก สกวต ท่านี้เราก็เตรียมพร้อมกับการกินสุกี้ของเรา สุกี้สบายสบายสไตล์สีผู้ไทยแล้ว <laughs> ปะมาเบิ่งตอนถามมันแล้วแล้ว ผักปลอดสารพิษจากหลังบ้านสวนครัว โอ้ มันดีเลยเนาะ ประหยัดกับประหยัด แถมยังปลอดภัยอีก หาใส่ได้ ปิดท้ายกับลิงน้อย ลิงน้อยกินหมาก
มักยัง
หมากเกรปหมากองุ่น
อาจารย์กินบักเว
อาจารย์กินหมากเกรป
เย้บ่ขึ้นบ่
อือหือไอ้ถามบ่ขึ้นบ่ลูก ไอ้ถามบ่ขึ้นบ่ลูกบายบายท่าล่ะ
บา
แม่ขึ้นป้าเลยเด้อ ไอ้แทนขึ้นป้าเลยเด้อ
กินบ้าบ่
ความสุขอยู่บ่ไกล อยู่ใกล้ๆเฮาเพียงแต่เฮาอย่าเบิ่งข้ามมันเท่านั้น นี่แหละความสุขของเฮาก็คือการอยู่กับครอบครัวกับคนที่เฮาฮัก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีส่ำใดแล้ว ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ประหยัดกิน
No.
ถูกกายแต่บ่ถูกใจก็โอเคแหละเนาะลูกเนาะ
Okay. ออกมาดินแดดดี
ออกมาหลิ้นแดดดี ลูกชายข้อยว่า เขาเจ้ามักแดด เขาบ่ได้ย้านแดด ส่ำประมาณบุญปีใหม่ คือเราได้หลิ้นน้ำ
ไข่
โอเค
ไข่พุเ
ปะย่าง ขึ้น
ไปใจเยอะ
ไปจ่ายเงิน เอาเก็บผักให้แม่นะแม่ลูกน้องถิ่มนะ เอาใส่ไว้ไว้เอาใส่ โอเค let's go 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 นอกจากผักจากสวนหลังบ้านเขาก็มีอันนี้แถมกะหล่ำม่วง เห็ดอเมริกาปานนี้ข้อยยังบ่ฮู้เลยว่ามันชื่อหยังเห็ดอเมริกา มันกินดิบได้เดะเห็ดอันนี้ข้อยเห็นเขาเจ้ากินใส่สลัดใส่หยังเขาก็กิน เห็นเขาอันออกโทรทัศน์แบบเขาไปขายในเมืองไทยนะแพง อันอยู่นี่บ่แพง ของหม่องมันเนาะก็คือคือบ้านเฮาหั่นแหละเนาะเห็ดละโงกมาขายเบิ่งพี่อยู่พี่พี่เห็ดปวกมาขายอยู่พี่มันก็แพง แต่เห็ดอันนี้อเมริกาไปขายอยู่เอเชียเฮาอยู่บ้านเฮามันก็แพงเนาะ อันนี้แล้วก็ผักนี่หน่อไม้ฝรั่ง ภาษาอังกฤษเอิ้นว่า asparagus asparagus หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้หน่อใหญ่ๆหวาน แล้วก็ผักจากสวนครัวเฮา ผักจากสวนครัวของเฮา ตืดๆแล้วก็หม้อน้ำซุปเฮา ตึกตึกตึกกระดูก ต้มมันอยู่นี่แหละ นึ่งข้าวพอ มักแต่สบายแนวนี้เลยแหละอยู่บ้านนะข่อยเป็นคนขี้คร้านดังไฟ อยู่นี่มันเตาไฟฟ้า ถึงว่ามัน อ่าเฮ็ดกินสิบ่แซ่บส่ำกับกับเตาถ่านฮะที่ว่ามันมีความหอมความ แต่ก็โอเคก็ใช้ได้ บ่เป็นหยัง สบาย อันนี้ซี้นหมูหมัก แล้ว ซี้นหมูนี่เล็มจากกระดูก เล็มจากกระดูกได้หลายเติบเด้นี่ อู้แซ่บตัวมันแซ่บซี้นแท้มันก็มีแต่ข่อยหมักแบบนี้หั้นนะมันซี้นตัวในติดกระดูกมันย่อมมาแยมมีเอ็นแหน่มีน้ำมันแหน่สำหรับข่อยข่อยว่าแซ่บกับแซ่บบ่แซ่บเจ้าก็เบิ่งหุ่นข่อยหาละ แนวข่อยมักอะกุ้ง บ่ต้องมีหลายอย่างแล้วก็มีซี้นแต่กำลังแช่อยู่ กระดูกมันก็อยู่ในหม้อ โอเค จักหน่อยก็ได้กินแล้ว